เดี๋ยวผมจะไปเตรียมตัว เตรียมอุปกรณ์มาสเก็ตภาพ เหมือนไหมครับ ไม่เหมือนก็ใกล้เคียงแล้วแหละ
พอทำไปแล้วก็มีกระแสวิจารณ์ในเชิงลบมากว่าพี่ไปสนับสนุนวงจรคนค้าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็เสียใจ ทั้งหมดในโรงพยาบาลไม่มีใครได้กินข้าวกินน้ำเลยรวมทั้งนัดด้วย บางตัวมันอยู่ในกรงนานมาก จนแขนขาพิการอ่อนแรง บางตัวซื้อมา3 วันตายเพราะว่าเป็นโรคหัด
นี่เห็นไหม เห็นหมาขี้ฉาไหมครับตัวนึง
อาจจะยังไม่พร้อมจริงๆ แต่รู้สึกดีนะอย่างน้อยๆได้หาบ้านให้มันได้ พอน่ารักคนน่ารักอ่ะแบบ
พี่ปูไปดูรายการก่อน <laughs> ไม่มีหรอกความเรียบร้อยอ่ะ ได้ยินปะโอ้ยน้องขอโทษ